การเดินทางครั้งใหม่ของคุณสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ จะเป็นเช่นไรให้ไพ่นำทาง ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามารับชมสำหรับหัวข้อวันนี้ การเดินทางครั้งใหม่สู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณ สวัสดีสำหรับท่านที่เข้ามารับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT ให้ไพ่เป็นตัวกลาง สื่อสารข้อความถึงคุณเป็นทางด้านสายจิตวิญญาณ เพื่อการตื่นรู้นำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ถึงคุณ สำหรับหัวข้อวันนี้การเดินทางครั้งใหม่ของคุณ การเดินทางสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่จะเป็นเช่นไร ก่อนอื่นขออนุญาตดูพลังงานตัวตน ของท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ สภาวะพลังงานภาพรวมตัวตนของคุณ สถานการณ์ที่คุณเจออยู่ตอนนี้จะเป็นเช่นไร พลังงานตัวตนของคุณสำหรับหัวข้อวันนี้การเดินทางครั้งใหม่ พลังงานตัวตนของคุณ The Sun ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ภาพรวมที่สวยงาม พลังแห่งความมั่นคง ความมั่งคั่งในชีวิต และจิตวิญญาณ Temperance การปรับเปลี่ยน การโยกย้าย การปรับสมดุล การทรงตัว การคลองสติ การมีสมาธิ Two of Cups 2ถ้วยการเริ่มต้นสู่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ความสุข สังคมครอบครัว ความรักครั้งใหม่ 5ถ้วยการเดินออกจากความทุกข์ การหลุดพ้น จากด้านมืด การหลุดพ้นจากปมกรรมวิบากกรรม การก้าวข้ามตัวตน การเดินทางสู่ความสุขครั้งใหม่ พลังงานของคุณค่อนข้างมหัศจรรย์ พลังงานของ The Sun พลังงานของผู้มีแสงสว่างในตัวตนแสงสว่าง แห่งการเห็นตัวตนแสงสว่างแห่ง การมีสติมีสมาธิ การเริ่มต้นสู่ความสุข การละทิ้งความทุกข์ การปล่อยวาง การไม่ยึดติด การก้าวข้ามจากปัญหา การเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ การส่องแสงสว่าง ภายในจิตใจแสงสว่างแห่งความมั่นคงภายใน ที่จะนำทางสู่การปรับสมดุลการมีสติการนำทางสู่ความมั่งคั่งความสุข ความมั่นคงในชีวิตและจิตวิญญาณสำหรับพลังงานตัวตนของคุณ พลังงานของแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ในตัวตน สำหรับหัวข้อวันนี้ การเดินทางครั้งใหม่ของคุณ สู่ความฝันอันยิ่งใหญ่จะมีรายละเอียด เช่นไรให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ การเดินทางครั้งใหม่ของคุณ สู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ เป็นเช่นไรให้ไพ่นำทาง การเดินทางครั้งใหม่ของคุณ Eight of Swords หนึ่งดาบ การเริ่มต้นใหม่ การตัดสินใจความชัดเจน การเริ่มต้นเดินทางครั้งใหม่ด้วยความชัดเจนในใจ เป้าหมายในใจพลังแห่งความมุ่งมั่นที่จะนำทาง สู่ภาพรวมแห่งความสำเร็จสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ด้วยการลงมือทำ หกถ้วยความสุขความทรงจำครั้งเก่าที่จะหวนคืนกลับมา บุญบารมีเก่าของของเก่าที่เป็นของคุณ ที่จะได้รับกลับมา ราชาเหรียญการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งกองเงินบัลลังก์แห่งความมั่งคั่งบัลลังก์แห่งความสุขความมั่นคง ในชีวิตและจิตวิญญาณ The Star การเปล่งประกายแสงเจิดจรัสการหลุดพ้นจากความทุกข์การฟื้นการตื่นการเยียวยา การสมดุลในชีวิตนำทางสู่การส่องแสงเจิดจรัส สู่ชีวิตใหม่สู่ความสุขความมั่นคงในชีวิต และจิตวิญญาณสู่ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ส่องแสงสว่าง ดุจดวงดาวที่เจิดจรัส Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญ บุญบารมีเก่านำทางสิ่งที่ทำสิ่งที่ตั้งใจจะนำทาง สู่การได้รับโอกาสใหม่โอกาสที่ดีโอกาสที่จะนำทาง สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่การได้รับความช่วยเหลือของขวัญจากจักรวาล โชคลาภเงินก้อนใหญ่ที่จะนำทาง สู่การเติบโตการเริ่มต้นสู่การเดินทางครั้งใหม่การเดินทาง ด้วยแสงสว่างจากดวงดาวนำทาง การเดินทางครั้งใหม่ของคุณการนำเดินทาง ด้วยบุญบารมีเก่าเกื้อหนุนนำทางด้วยบุญบารมีโชคลาภเงินก้อนความมั่งคั่ง การเดินทางด้วยแสงสว่างการหลุดพ้นจากความทุกข์การก้าวออกจากปัญหาการหลุดพ้นจากวิบากกรรม การเดินทางครั้งใหม่ของคุณการเดินทาง เข้าสู่แสงสว่างเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ การเดินทางสู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ การเดินทาง สู่ความสุขความสงบที่แท้จริง ที่จะนำทางตัวคุณได้ส่องแสงเปล่งประกายเจิดจรัส ดุจดวงดาวการเดินทางครั้งใหม่สู่ความฝัน อันยิ่งใหญ่ชัยชนะความสุขความสมหวัง แสงสว่างแห่งความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ การหลุดพ้นจากความทุกข์การเดินทาง ครั้งใหม่สู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ของคุณ บทสรุปส่งท้ายคำแนะนำคำนำทางจักรวาล ถึงคุณสำหรับโชคชะตาครั้งใหม่ของคุณการเดินทางครั้งใหม่ บทสรุปส่งท้ายจะเป็นเช่นไรให้ไพ่นำทาง สื่อสารข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานจักรวาลเบื้องบน การเดินทางครั้งใหม่ของคุณการเดินทาง เก็บเกี่ยวประสบการณ์การเรียนรู้การเติบโตการก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จ ในสิ่งที่ทำความสำเร็จความสุขความมั่งคั่งชัยชนะ ที่สวยงามการเดินทางครั้งใหม่การเดินทาง สู่ความสุขความสงบที่แท้จริงการเห็นโลกใบใหม่ การนำทางการเดินทางเข้าสู่แสงสว่างภายในจิตใจ การเห็นตัวตนที่แท้จริงการเห็นมิติแห่งจิตวิญญาณ การเดินทางครั้งใหม่การเดินทาง ก้าวข้ามจากบททดสอบวิบากกรรมปัญหาการหลุดพ้นการเดินทาง ออกจากความทุกข์การก้าวเข้าสู่แสงสว่าง แห่งชีวิตใหม่ความสุขที่รอคอย แปดไม้การเดินทางครั้งใหม่การก้าวกระโดดการเติบโตเรื่องไม่คาดคิด สิ่งไม่คาดฝันปาฏิหาริย์แห่งแสงสว่าง การเดินทางครั้งใหม่การเดินทางนำทางด้วยปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำทางคุณ สู่การเดินทางครั้งใหม่สู่ชีวิตใหม่ การเดินทางของผู้มีพลังที่ยิ่งใหญ่ผู้มีความฝันผู้มีความหวังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่อุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งความมุ่งมั่นความทุ่มเทสิ่งที่ทำความฝันที่อยู่ในใจภารกิจที่ยิ่งใหญ่จะนำทางสู่แสงสว่าง แสงสว่างที่สวยงามแสงสว่างแห่งดวงดาวที่จะนำทางสู่คุณสู่การเดินทางครั้งใหม่ บทสรุปส่งท้ายการเดินทางครั้งใหม่ของคุณการเริ่มต้นสู่การลงมือทำความฝัน ความหวังสิ่งที่อยู่ในใจสิ่งที่ทำสิ่งที่เริ่มต้นสิ่งที่ลงมือ จะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่การเก็บเกี่ยวผลที่สวยงามการนำทางสู่แสงสว่าง แสงสว่างที่ยิ่งใหญ่แสงสว่างแห่งความสุขความสำเร็จแสงสว่างแห่งชัยชนะแสงสว่างแห่งความบริบูรณ์ ความมั่นคงในชีวิตและจิตวิญญาณการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางเข้าสู่ภายในจิตใจการค้นหาตัวตนการนำทางด้วยแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณการนำทางด้วยบุญบารมีเก่า ที่สั่งสมมาการนำทางสู่การเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายการปรับสมดุลชีวิตครั้งใหม่เพื่อความ มีสติเพื่อการนำทางเพื่อการทำสมาธิ บุญบารมีสติสมาธินำทางสู่ตัวตนภายใน การนำทางสู่การเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่การจบสิ้น จากปัญหาความทุกข์วิบากกรรมการหมดทุกข์หมดโศกการก้าวข้ามจากความทุกข์การเริ่มต้นสู่ความสุข ความสัมพันธ์สังคมใหม่ครอบครัวใหม่ความรักใหม่ การเริ่มต้นสู่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่การเดินทางครั้งใหม่ของคุณ การเดินทางสู่ความมั่งคั่งความมั่นคง การเดินทางครั้งใหม่การหลุดพ้นจากความทุกข์ วิบากกรรมพลังงานด้านมืดการละทิ้งด้วยปาฏิหาริย์นำทางด้วยแสงสว่างบุญบารมี แสงสว่างแห่งจิตวิญญาณภายในนำทาง นำทางด้วยแสงแห่งดวงดาวแสงแห่ง พลังความหวังศรัทธาและปาฏิหาริย์แสงสว่างที่จะนำทาง ตัวคุณผู้มีพลังอุดมการณ์ผู้มีศรัทธามีพลัง แห่งนักสู้ที่ยิ่งใหญ่การนำทางสู่แสงสว่างสู่โอกาส ครั้งใหม่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ของคุณ การได้รับความช่วยเหลือของขวัญจากจักรวาล โอกาสที่ดีบุญบารมีโชคลาภความมั่งคั่งความบริบูรณ์ การเดินทางครั้งใหม่ของคุณการเดินทางสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ชัยชนะความสุขความสำเร็จความสมหวัง ความฝันที่เป็นจริงการฟื้นการตื่นจากชะตากรรม การผ่านจากมรสุมการก้าวพ้นจากความทุกข์ ปัญหาวิบากกรรมการเดินทางครั้งใหม่การเดินทาง ด้วยแสงสว่างแห่งความมั่งคั่ง แสงสว่างของ The Sun The Star แสงสว่างของดวงดาว แสงสว่างของดวงตะวัน แสงสว่างแห่งปาฏิหาริย์แสงสว่างแห่งความมั่งคั่ง ความมั่นคง ความรุ่งเรืองในชีวิตและจิตวิญญาณสำหรับบทสรุปหัวข้อสำคัญวันนี้ การเดินทางครั้งใหม่ของคุณการเปิด ประตูแห่งความมั่งคั่งการได้รับโอกาสที่ดีจากจักรวาล การเดินทางขึ้นสู่บัลลังก์แห่งความสุข ความมั่นคงในชีวิตความมั่งคั่งความบริบูรณ์การเดินทาง เข้าสู่ตัวตนภายในแสงสว่างจะนำทางสู่การตื่นรู้ สู่เส้นทางแห่งแสงสว่างสู่ความสุขที่แท้จริง การมองเห็นจิตวิญญาณภายในตัวตนที่แท้จริงแสงสว่างภายในตัวคุณ แสงสว่างที่จะนำทางสู่การเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางสู่โอกาสที่ดีสู่ชะตาชีวิต ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ การเดินทางครั้งใหม่ด้วยพลังแห่งความรัก ความมุ่งมั่น ความทุ่มเทศรัทธา และปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์แห่งแสงสว่างที่จะนำทางคุณ สู่การเดินทางครั้งใหม่การเดินทาง การนำทางด้วยแสงสว่างสู่ความสุข ความสำเร็จชัยชนะ ความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ในชีวิตและจิตวิญญาณ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ เป็นพลังงานที่มหัศจรรย์ของคุณให้คุณได้น้อมรับพลังงานนี้ไว้ ฝากทิ้งท้ายสำหรับพลังงานของคุณจะต้องมีการเคลียร์การล้างการปล่อยวาง การไม่ยึดติดตัวตนการทำสมาธิฝึกจิตถือศีลภาวนา การคิดดีพูดดีประพฤติดีกายดีวาจาดีใจดี จะเป็นแสงสว่างแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่อยู่ภายในแสงสว่างแห่งพลัง พลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะส่งออกไปเพื่อนำทาง สู่บุญบารมีที่ยิ่งใหญ่แสงสว่างที่จะนำทาง สู่การเปิดประตูบานใหม่สู่การก้าวสู่การเดินทาง สู่การเริ่มต้นใหม่สู่การเดินทางครั้งใหม่ของคุณ สู่การนำทางด้วยแสงสว่างปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ สู่ความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ในชีวิตและจิตวิญญาณ จงเปล่งแสงประกายในตัวคุณเพื่อนำทางส่องแสงสว่างให้กับผู้อื่นต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT Tarot สำหรับวันนี้สวัสดีครับ